รอกันมาตั้งนานในที่สุดก็มาสักที New Game Plus ของ Ghost of Yotei ตอนนี้เขาเปิดให้เล่นได้แล้ว แต่ก่อนอื่นครับก็ต้องมาอัปเดตตัวเกมให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสียก่อน วิธีสังเกตง่ายๆนะครับว่าตัวเกมที่เราเล่นอยู่ในตอนนี้อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดหรือยัง ให้เราเข้าไปในเกมนะครับ ถ้าใครที่เล่นจบแล้วลองสังเกตที่แผนที่ดูนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในจุดที่เราเคยเจอกับศัตรูเนี่ยมันจะมีปุ่มให้กดเพื่อเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งรวมถึงถ้าเราไปในหน้าร้านค้า สินค้าใหม่เฉดสีใหม่ก็จะมีโผล่มาให้เลือกด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับก็แสดงว่าตัวเกมของเราเป็นเวอร์ชันใหม่ที่มี New Game Plus แล้ว ถ้าใครพร้อมจะไป New Game Plus ก็อย่าลืมจัดการธุระในเซฟนี้ให้เรียบร้อยเสียก่อน ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ไปกันที่การตั้งค่านะครับ ให้กดออกไปที่หน้าจอหลัก ในตรงนี้ครับเราก็จะเจอกับเมนู New Game Plus โดยใน New Game Plus อันใหม่นี้นะครับจะมีระดับความยาก Plus เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งจะเป็นระดับที่ยากกว่าระดับปกติอีกนิดนึง ที่ใครที่ชอบความท้าทายนะครับก็สามารถเลือกลุยได้เลย ส่วนใครถ้าอยากปรับแต่งความยากง่ายนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และทันทีที่เรากดเล่นนะครับ เกมนะครับก็จะตัดมาที่ดินแดนเอโซพร้อมให้เราสำรวจได้เลยทันที แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญและพลาดไม่ได้ใน New Game Plus อันนี้ ก็คือผู้ค้าลึกลับมาซูจิโร่เสียงสนอที่เขาจะมาพร้อมกับชุดแต่งและเครื่องรางให้เราตามสะสมกันอีกเพียบ เรียกได้ว่าตามเก็บกันยาวๆเลยทีเดียว โดยสิ่งที่จะนำมาแลกในการซื้อขายนี้นะครับก็คือดอกไม้ปีศาจนะครับเป็นไอเทมใหม่นะครับที่เราจะได้จากการทำภารกิจใน New Game Plus และพูดง่ายๆครับถ้าอยากจะได้ก็คือเป็นการเล่นตามปกติปราบศัตรูเก็บ quest อย่างที่เคยเล่นนั่นแหละครับ ส่วนใครที่เป็นเกมเมอร์สายเก็บถ้วย plat ใน New Game Plus อันใหม่นี้นะครับ ก็จะมีการเพิ่มถ้วยรางวัลมาอีก 2 ถ้วยด้วยกัน เรียกได้ว่าอัปเดตใหม่รอบนี้ คอนเทนต์จัดเต็มกันเลยทีเดียวสำหรับแฟนๆ Ghost of Yotei ก็อย่าลืมไปอัปเดตมาเล่นกันนะครับ